สวัสดียามเช้าครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ หัวหน้าจร๊ยไม่ได้กลับบ้านเลย เราซื้อของมาฝาก
ขอบคุณครับ
น้ำก็ไม่ได้อาบครับ อ่าตอนนี้ก็จะแห้งหมดแล้วครับชาวบ้านก็เริ่มมาหาปลาแล้ว อีกไม่ อีกประมาณครึ่งวันครับจบแน่นอน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เอาสองร้อยนี่
เดี๋ยวเอาสองร้อยลุยตรงนี้แหละ น้ำก็ออกไม่เต็มที่แล้วครับ เพราะว่าตรงนี้มันแห้งแล้ว นี่ก็เตรียม จะหว่านแหแล้วครับ โอ้โหนี้เราจะดู ศิลปะในการหว่านแหครับ ของแต่ละ บุคคล ชาวบ้านก็ทยอยมาแล้วครับ ฝั่งโน้นก็ ย่างปลาอยู่นะเดี๋ยวไปกินครับ ว้า หัวหน้าจร๊ยก็จะเอา อ่าแมคโครลงไปเปิดน้ำตรงนี้แหละ ดินตรงนี้มันแข็งอยู่ครับ โอ้ กำลังมา กำลังมาครับ วันนี้น่าจะ ได้เฮกันครับตัวใหญ่ๆ น้ำก็ แห้งเกือบ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่ทยอยมาแล้วครับ เดี๋ยวเต็มสระนี่แหละ อันนี้ก็รออยู่ อุปกรณ์ เขาเรียกอะไรวะเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้วครับ สูบก็ไม่ค่อยจะเต็มแล้วนะ ไม่ค่อยจะเต็มท่อแล้วครับ เดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยก็จะเอาคุณปู่ลงไป โกยตรงนี้ให้มันลึกๆเพื่อจะให้โอ้เร่งแล้วเร่งแล้ว โอ้โห ขอเขาหยุดแล้ว เหยียบคาร์ดเอาไว้ครับ เฮ้ยเหยียบคลัตช์ไหม เหยียบเหยียบแล้วมันหยุดไหลบ่ อ๋อขี้ต้มบ่ อ๋อ อู้ดูมันหมุน เอาขี้ต้มออกบ่เอาใหม่ดิ อ่าเหยียบคลัตช์ครับเหยียบคลัตช์นี่เครื่องมันจะเร่งอย่างนี้เลยครับ พอปล่อยคลัตช์ปุ๊บอ่า มันดึงไว้โอ้พุ่งเลยครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะหมุนเลยครับ น้ำเริ่มจะจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้นะ เอาหัวหน้าจร๊ยจะปล่อยละปล่อยแล้วครับ โอ้ยุบเลยครับ ครับหมุนเลยครับน้ำ น้ำหมุนเลย นี่ ออกแต่โคลนครับ อันนี้เร่งสุดแล้วครับใส่เกียร์สอง เมื่อกี้มันติดโคลนเยอะครับก็เลยออกไม่เต็มที่อันนี้ ออกเต็มที่แล้ว เอาคนหาปลาก็หาไปครับไม่ อ่า ไม่สงวน ใครหาได้เยอะก็หาไป ก็เป็นสถานที่ของหลวงครับ หัวหน้าจร๊ยก็มาทำ ขุดสระ สูบน้ำ แล้วก็ขุดสระ อันนี้ได้ปลาเยอะแล้ว ไม่มีรอยรั่วอีก อันนี้ช่างน้องนะ ช่างทำสีรถยนต์ให้กับเรืองแสงเคหกิจ <laughs> วันนี้ก็มาร่วมหาปลาด้วย อันนี้ท่อสิบนิ้วครับ ท่อซิ่ง เอาเหยียบคลัตช์ <laughs> เดี๋ยวดูนะเอาเร่งแล้วครับแล้วปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยนะ โอ้ ยวบเลยครับออกแต่โคลน เดี๋ยวจะเอาคุณปู่ลงไปเปิดน้ำครับอันนี้ก็ มันเริ่มจะอันนั้นแล้ว น้ำเริ่มจะไม่ขึ้นแล้ว โอ้ ตัวใหญ่เขาเอาไปกินหมดแล้วครับ เหลือไม่เยอะ เพราะว่าสูบทั้งคืนครับ คนหาปลาก็หาทั้งคืนเลย ใกล้ความจริงแล้วครับ อ่าเที่ยงเที่ยงก็น่าจะจบครับสระลูกนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็ เอาแมคโครมาสองตัวครับ เจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี กับคุณปู่โคมาสุ ซี ซี สองร้อยครับ แล้วก็บรรดาหกล้อก็ เตรียมไว้หมดแล้วครับ ลงขุดกันเลย น้ำก็ยังเต็มอยู่ครับ เต็มกระบอกสูบอยู่ อันนี้เริ่มจะแห้งแล้ว เดี๋ยวต้องเอาแมคโครลงไปแล้วครับ ไปโกย ให้ตรงนี้มันลึกๆหน่อย เพื่อให้น้ำมันแห้งครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว น่าจะเป็นปลาช่อน เตรียมแล้ว หน้าปากท่อครับ <laughs> คนไม่เยอะนะ ไม่ต้องคอยเติมน้ำเรื่อยครับหม้อน้ำ ชนิดแบบไม่ต้องมีฝาครับ คอยสาด ให้เครื่องมันเย็นครับเพราะว่าสูบทั้งคืนครับ โอ้ย โอ้ย เจ้าเลย อ่ะฝั่งโน้นกลางแล้วครับ ทำการแสดงแล้วฝั่งโน้น อ้าว <laughs> เกียร์ว่างเกียร์ว่างเหยียบคาดไว้ครับ อ่าเรียกคาดเรียกคาด <laughs> โอ้ ดินโคลนครับ โคลนก็เอาไม่อยู่ครับไปทั้งโคลนไปทั้งปลาเลย เดี๋ยวมีได้มีเฮครับ ตัวใหญ่ๆอยู่นี้ ก็มีเหมือนกัน ใครดวงดีก็ได้ครับ <laughs> ปลาตัวใหญ่ อ่ะ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวให้คุณปู่เปิดน้ำเดี๋ยวเราจะ ถ่ายทำอีกทีหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ